พยากรณ์รายปีมกราคมธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ราศีตุล สิบเจ็ด ตุลาคม ลบสิบห้า พฤศจิกายน มกราคมในเดือนนี้ความสำเร็จหรือชัยชนะบางอย่างที่คุณได้มุ่งหวังไว้จะปรากฏขึ้นจะได้อบรมในหลักสูตรสำคัญที่เป็นประโยชน์ต่อองค์กรหรือหน่วยงานการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือเงินเดือนขึ้นจะได้รับการพิจารณาแบบโชคสองชั้นในเดือนนี้คือกุมภาพันธ์ผู้ชายผิวขาวสูงวัยกว่ารูปร่างโปร่งมีบุคลิกดีเป็นผู้นำคนมีอำนาจมีโอกาสเป็นชาวต่างชาติหรือลูกครึ่งจะนำความสำเร็จมาให้คุณอาจจะเป็นนายคุณหรือคนรู้ใจของคุณหรือเป็นมิตรของคุณจะมีข่าวจากคนที่มีลักษณะดังกล่าวในเดือนนี้ค่ะมีนาคมในเดือนนี้การงานของคุณดูโดดเด่นเป็นพิเศษมีความสำเร็จที่เกิดจากความพยายามและได้รับการยอมรับจากเจ้านายและเพื่อนฝูงมีความมั่นคงดีและเป็นเดือนที่คุณน่าจะมีข่าวดีเกี่ยวกับการงานเช่นได้รับเงินเดือนเพิ่มหรือได้รับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเมษายนเป็นเดือนที่คุณอยากจะอยู่อย่างสันโดษไม่อยากที่จะข้องเกี่ยวกับใครทั้งนั้นอาจจะไปถือศีลบำเพ็ญเพียรในบางกรณีอาจจะได้พบมิตรแก่วัยกว่าเป็นผู้มีความรู้ความสามารถสูงให้คำแนะนำที่ดีกับคุณได้ดีค่ะพฤษภาคมคุณจะมีอุปสรรคบางอย่างเกิดขึ้นในด้านการงานในเดือนนี้งดการเดินทางไกลไว้ก่อนไม่ควรผลีผลามทำอะไรด้วยอารมณ์โดยเด็ดขาดขอให้มีสติในการตัดสินใจในทุกเรื่อง หาโอกาสไปทำบุญตักบาตรหรือทำสังฆทานกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรก็จะดีค่ะมิถุนายนในเดือนนี้ถือว่าเป็นเดือนที่มีความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตค่อนข้างมากคุณจะได้พบคนดีที่คุณรอคอยมิตรที่ถูกใจคุณจะมีเกณฑ์ได้ข่าวดีที่เป็นมงคลจากญาติมิตรหากเดือนนี้คุณไม่คิดจะเดินทางไปไหนเลยคุณจะได้พบคนที่ไม่ได้พบนานมากเดินทางมาหาคุณค่ะกรกฎาคมในเดือนนี้คุณจะมีความก้าวหน้าในหน้าที่การงานเด่นชัดจะมีข่าวดีในการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้เงินเดือนขึ้นมีความสำเร็จดีหากคิดจะศึกษาต่อในเดือนนี้มีเกณฑ์ดีมากค่ะสิงหาคมความก้าวหน้าในหน้าที่การงานได้เริ่มขึ้นแล้วค่ะคุณจะได้รับข่าวความก้าวหน้าของคุณเกิดจากความสามารถในการทำงานที่ฉลาดและรอบคอบของคุณเองบัดนี้ถึงเวลาที่คุณจะได้รับผลลัพธ์ที่คุณได้ทำไว้แล้วค่ะไม่ว่าคุณจะได้รับเงินเดือนขึ้นหรือได้รับการเลื่อนตำแหน่งหรือได้รับการประกาศเกียรติคุณในการทำงานด้วยความขยันของคุณในเดือนนี้ค่ะกันยายนคุณจะรู้สึกไม่สมหวังในบางสิ่งที่คุณได้ตั้งความหวังไว้ แต่สิ่งที่คุณไม่ได้คาดคิดกลับได้รับเข้ามาฉะนั้นในเดือนนี้คุณอย่าตั้งความหวังอะไรมากเกินไประวังสุขภาพระบบกระเพาะและลำไส้ไว้บ้างค่ะตุลาคมในเดือนนี้ขอให้คุณตั้งใจทำงานในหน้าที่ของคุณให้ดีที่สุดนะคะเพราะจะมีผู้ใหญ่ให้ความสนับสนุนให้โอกาสในการแสดงฝีมือ ทำให้คุณมีความก้าวหน้าจะมีเกณฑ์ดีในการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือได้รับเงินเดือนขึ้นในเดือนนี้ด้วยค่ะ พฤศจิกายนเป็นเดือนที่คุณต้องทำงานหนักมากอยู่นิ่งเฉยไม่ได้เลยใครทำอะไรก็ไม่ถูกใจไปหมดคุณเลยต้องดำเนินการเองทั้งหมดทำให้คุณเหน็ดเหนื่อยเป็นอย่างมากแต่จะมีผู้ใหญ่เห็นความอุตสาหะของคุณนะคะจะมีความก้าวหน้าดีมากในเดือนนี้ค่ะธันวาคมคุณมีเกณฑ์ที่จะต้องตัดสินใจเลือกทางเดินทางใดทางหนึ่งไม่ว่าจะเป็นทางด้านการงานหรือการศึกษาและแม้แต่ความรักหากคุณทำการค้าเกี่ยวกับเครื่องมือสื่อสารจะค้าขายดีมากในเดือนนี้สิ่งที่คุณต้องตัดสินใจจะเป็นสิ่งที่ได้รับความสำเร็จในอนาคตค่ะ